เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าไม่แวะไม่ได้เลย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
สวัสดีครับ วันนี้เจอกันเช้ามืดสักหน่อยครับ พอดีผมมีภารกิจสำคัญที่จะต้องเดินทางไปพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ พอดีรุ่นพี่ในวงการทางหลวงผมเนี่ย เขามีงานสำคัญที่อยากจะให้ผมไปร่วมงาน วันนี้ผมก็เลยจะต้องเดินทางไปดูสักหน่อยว่าจะเริ่มกันยังไงดี หลังจากนั้นก็อาจจะแวะหา ที่กางเต็นท์ดื่มด่ำกับธรรมชาติกันสักหน่อยนะครับ เส้นทางที่ผมจะเดินทางไปนี่ก็ ผมจะวิ่งสายเอเชียนะครับ ผ่านอยุธยา ผ่านสิงห์บุรี ผ่านชัยนาท เข้านครสวรรค์ แล้วก็จะผ่านเข้าพิจิตร แล้วก็เข้าพิษณุโลก แล้วก็ตามด้วยอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ตอนนี้เวลา 8 โมงเช้า ผมเดินทางถึง นครสวรรค์แล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมุ่งหน้าต่อที่พิษณุโลกเลย ก่อนที่ จะไปอุตรดิตถ์
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that.
ถึงห้องพักสักที เหนื่อยมาก เดินดูงานตากแดดทั้งวันเลยวันนี้ พี่บุ๋มแกใจดีแกเช่าห้องพักไว้ให้ เดี๋ยว ต้องนอนสักตื่นแล้วเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวทุ่มหนึ่งแกจะมารับไปกินข้าว สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้รู้สึกอาการไม่ค่อยดีเลยมึนหัวตึ๊บเลยคืนจัดหนักไปหน่อย แต่วันนี้ก่อนกลับบ้าน ผมก็ว่างเหมือนจะว่างอยู่หนึ่งวันก็ ผมจับ GPS เนี่ยเจอ เขาค้อ ระยะทางประมาณ130กว่ากิโล คงพลาดไม่ได้แล้วไปเลยดีกว่า อ๋อ เกือบลืมไปมาพิษณุโลกอย่างนี้เราไปไหว้พระวัดใหญ่กันก่อนดีกว่า ไปเดี๋ยวไปกันเลยครับ ได้พัก10 นาทีโอเคขึ้น เวลาเราง่วงนอนเนี่ยเราควรจอดนอนนะเดินทางไกลๆครับต้องมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมหน่อยเพราะว่าถ้าประสบอุบัติเหตุไปเนี่ยบางทีไม่ใช่เพราะเรานะที่จะเดือดร้อนอย่างเดียวบางทีอาจจะโดนคนอื่นเขาด้วยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับทุกคน จุดกางเต็นท์ราคาประหยัดอีกจุดหนึ่งวิวสวยๆก็น่าจะ เนี่ยไปรษณีย์ เขาค้อไปเดี๋ยวไปดูกันไปหาข้อมูลว่ายังไงบ้าง ขออนุญาตสอบถามค่าบริการครับ ค่าเช่าเต็นท์ยังไงบ้าง
อ๋อถ้าเกิดว่าจะเช่าเต็นท์ก็หลังละ600นอนได้ประมาณ 2-3คนนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ถ้ามีเป็นบ้านก็จะมีสองหลัง
2 ถึง 3คน อ๋อบ้านที่อยู่ข้างหน้านี่ใช่ไหม
ค่ะเนี่ยค่ะสองหลังเนี่ยค่ะก็หลังละ1,700นอนได้6คนค่ะสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ
อ๋อโอเคโอเค ยืน หันมาหันมา ชูนิ้วชูสองนิ้วชูสองนิ้ว โอเค น่ารัก สวัสดีครับ ค่าบริการกางเต็นท์ยังไงบ้างครับ
เอาเต็นท์มาเองหรือจะเอาเต็นท์อยู่ในชุมชนนี้ครับ
ถ้าเต็นท์ที่นี่ยังไงบ้างครับ
เต็นท์ที่นี้500 บาทนอนได้3 คนครับ
อ๋อนอนได้3 คนมีที่นอนมีอะไรไหมครับ
มีครบเลยผ้าห่มหมอนนอน3 คน500 บาท
อ๋อครับ
ถ้าเอามาเองเขาคิดคนละ100อ่ะ
ครับเย็นๆมีอาหารมีอะไรขายไหมครับหรือว่าต้องซื้อมาจากข้างล่างมา
ไปโทรเขามีบอกอยู่ตรงนั้นเลยในใต้อ่ะ
อ๋อโทรสั่งได้ อ๋อมีเบอร์อยู่ใช่ไหมครับอ๋อครับผมครับผม
เบอร์เขาอยู่นั่นเลย
อืม ดูแล้วฝนจะตกอีกไหมครับวันนี้
ตกผ่านไปแล้วจะตกอีกหรือผมว่า สงสัยจะงดเลยวันนี้มันตกไปแล้ว
ยังไม่แน่ ยังไม่แน่ จนกว่าจะถึงวันจันทร์ วันจันทร์
เขาตะเคียนงะ มันเป็นจุดชมวิวอันดับต้นๆของเขาค้อเลยนะครับ แต่อากาศวันนี้ไม่น่าจะเป็นใจว่าจะกางเต็นท์นอนสักหน่อย คงจะลงไปหาเปิดห้องนอนดีกว่าผมวันนี้ น่าเสียดายเหมือนกัน สวัสดีครับ ขออนุญาตเข้าไปถ่ายรูปแปลงผักหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ พี่เขาใจดี ขออนุญาตเข้าไปถ่ายแปลงผัก สวยๆไฮโดรโปนิก เป็นรีสอร์ทที่เงียบสงบดิผมชอบนะ เรียกได้ว่าฝนตกกันทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนนี้ ผมก็มาเที่ยวเอาจังหวะที่พายุเข้าพอดี แต่จริงๆแล้วก็ไม่เที่ยวหรอก จริงๆมันเป็นผลพลอยได้จากการมาทำงานนะ ถ้าตกขนาดนี้ผมว่าเดี๋ยวคงต้อง กลับไปเคลียร์งานก่อนดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาติดฝนอยู่เขาค้อนี่ลงไม่ได้ก็ยุ่งเลย วันนี้ขากลับเนี่ยผมจะลงไปทาง เพชรบูรณ์ แล้วก็ต่อเข้าไปทางสระบุรี แล้วก็เข้าบ้านนา ก็จะไปถึงนครนายก กลับไปเคลียร์งานก่อน แล้วเดี๋ยวยังไงต้องกลับมาทำงานที่อุตรดิตถ์อยู่แล้ว เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวจะพามาเที่ยวกันอีกทีนะครับ ไประหว่างทางกลับไม่รู้มีอะไรแวะไหมเดี๋ยวว่ากันเลยไป เจอกันครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าไม่แวะไม่ได้เลย ผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกันนะ วัดนี้ตั้งอยู่ถนนอะไรนะ สระบุรีหล่มสักครับ เป็นขากลับพอดีที่ผมจะกลับเข้านครนายกผมก็เลย แวะไปกราบพระกันดีกว่า
Check it out.